บริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัดและเศรษฐีใจดีทั้งหลาย เสนอเส้นทางเศรษฐีคู่สีพาตะลุย ช่วงกอดคอตะลุย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการเส้นทางเศรษฐีคู่ซีพาตะลุยนะครับ พาคุณผู้ชมนะครับมาที่จังหวัด และวันนี้โอ้โหผมหงอยเหงามากเลยครับ น้องทัพทิมนะครับ ติดภารกิจสำคัญไม่สามารถที่จะมาร่วมตะลุยกับผมได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เธอส่งพี่สาวคนนี้นะครับ มารับช่วงพิธีกรแทนเธอครับ โอ้โห คนนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ น้องเอี้ยมวัสพรวัฒนากุล
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไทยสวัสดีค่ะ
แม่ตอนแรก โอ้
นี่แสดงว่าเป็นแฟนๆละครเจ็ดสีตัวจริงเลยนะคะนี่
กระแต
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้านาอาทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานของเอี้ยมค่ะ
แหม่ นี่นะครับเป็นละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครที่แบบว่ามันแล้วก็สนุกมากๆชอบมาก
ทำไมล่ะคะ
ชื่อมันโดน
ทำไมอ่ะ
เสา
แต่ในวันนี้เนี่ยเรายังมีนางเอกสาวค่ะ
มาเหรอโอ้โหเป็นใครอ่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญของเราอีกคนนึงนะคะนั่นก็คือพี่แก้มชรินตราค่ะ
โอ้โห เย้ โอ้ยผมชอบมากเลยเชิญตรงกลางเลยครับ
ขออนุญาตค่ะ
โอ้โหนี่สูงจริงนะเนี่ย
สูงมากแต่ในวัน
สูงค่ะสูง
สูงนะ
นี้นะคะพี่แก้มนะคะเยี่ยมขอบอกว่าป๊อตมากๆค่ะ
ทำไมอ่ะอย่าว่าแต่พี่เลยเอียมอ่ะไม่ต่างอะไรกับพี่เลยเรื่องนี้
มาแล้วครับสองสาว
ที่จริงอ่ะพี่จะบอกว่าพี่ถูกหลอกมา
เฮ้ย
ใครหลอก
พี่ไทยไงพี่ไทยบอกว่ามาตราดเอ๊ะเราก็นึกว่าจะมาทะเลชิลๆกินปองกินปูจะพาเรามาจับ
อ้าว
ใช่ใช่ใช
หนอนน่ะ
่
อุ้ยอุ้ยว่าไปเขาเรียกหนอนที่ไหนจ๊ะเขาเรียกว่าเพียงมันเป็นหอยแบบหอยสองฝาที่เจาะชายเนื้อไม้ตามป่าชายเลนพอมันได้จะเนื้อไม้มันได้กินเนื้อไม้เป็นอาหารนะใช่ไหมแต่พอผ่าเข้ามาเราก็จะเห็นตัวมันนอนอยู่ในเนื้อไม้
ใช่แล้วล่ะค่ะและตัวที่นอนอยู่นี่นะคะจะสีขาวๆขุ่นๆแล้วก็เวลาจับเนี่ยจะหนึบๆหยืยๆยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าชาวตราดกับชาวจันทบุรีเนี่ยเขากินกันมานานมากแล้วกิโลนึงไม่ใช่ถูกๆนะ300กว่าบาทแอบสืบมา
ที่สำคัญรู้ไหมคะว่าต้องโทรสั่งจองด้วยนะคะเพราะว่าคนอยากกินเนี่ยมีเยอะมากกว่าของที่มีอยู่
และรสชาติของเพียงจะเป็นยังไงวันนี้นะครับเรารู้กันแน่นอนนะครับเพราะว่าสองสาวของเรานะครับจะ